ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีวันนี้ วันที่ซินดี้ได้เล่นกับคุณเอก HybridX อย่างเป็นทางการ หลังจากที่กดเจอกันมาอย่างเนิ่นนาน ตอนดันกรอแล้วมักจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเสมอ แต่วันนี้จะขอเคียงข้างเธอในทีมเดียวกัน ด้วยความมั่นหน้าเลยรวบรวมความกล้า ไปขอเล่นกับคุณเอกนะ stream เลยปา let's go แต่ว่าช่วงนี้ซินดี้ได้ยินมาว่าคุณเอกกำลังจะดันฮีโร่ตัวนี้ให้เป็นกระแส นั่นก็คือหลวงปู่ Jinna วัดป่าอเมซอนซินดี้ก็อยากจะรู้ว่าคุณเอกเนี่ยเล่นตัวนี้ได้โหดสมคำล่ำลือไหมก็เลยบอกไปว่าเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะแต่ดูเหมือนว่าคุณเอกจะลังเลอะไรอยู่นะ
เอาตัวอื่นดีกว่านะผมว่า เดี๋ยวมันจะผิดหลักสูตรนะครับ
นี่อยากเห็นพาลอยดาว มากเลยค่ะ
เอ่อแต่ว่าฮีโร่มันมันค่อนข้างที่จะสู้ฟลอเรนติโนไม่ได้เลยนะครับ
ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้นะคะ
โอเคครับผมรอคำนี้มานาน คุณซินดี้ได้ช่วยหารผมหน่อย
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวซินดี้ปกป้องคุณเอกเอง
โอ้โหได้เลยครับ ผู้หญิงที่ใฝ่ฝัน ที่ปกป้องเราได้
อ่ะถ้าพร้อมที่จะไปรับชมความโหดของ Jinna ป่าใน rank Immortal กันแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ Let's go อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าเก้าอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วในตอนนี้ซินดี้ได้อยู่กับคุณเอกจากช่อง HybridX กับตัวละครลับอย่าง Jinna ที่ไม่ว่าใครหยิบมาก็ต้องโดนหาว่าโยนแน่นอน
เดี๋ยวเจอกันดีกว่าเอกไหวครับผมจำบทสวดได้แล้วครับมา
อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ แต่เปิดมาเนี่ยเหมือนว่าเลนล่างจะมีประเด็นกันอย่างรวดเร็ว แถมเซนเนเทียก็ฟาร์มเริ่มฟ้าก่อนก็เลยไป gank เลนล่าง คู่หูกล้วยหอมจอมซนก็เลยแตกแตนไปก่อนเป็นที่เรียบร้อย
ข้ารู้ข้าเห็น ข้ารู้ ข้าเห็น
และในขณะที่คุณเอกกำลังฆ่ารู้ฆ่าเห็นจนฟาร์มจบครบสองนาที ก็เตรียมตัวฟอร์มตี้อาชีวะ พร้อมที่จะมายื้อแย่งสัมปทานโรงเจ แต่ดูเหมือนว่ามื้อนี้เนี่ยจะมีเนื้อโคขุนเกรด เอ สี่ ที่ไม่ได้หมายถึงไขมันแทรกตรงชั้นเนื้อ แต่หมายถึงบางเหมือนกระดาษยังไงเล่าลิเลียน่าถึงกับวิ่งหน้าตั้งสับเกียร์หมา ส่วนซินดี้ก็เดินไปมาเอา Thunderclap ถูๆไถๆเพราะว่าดูจาก เอช พี แล้วก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ถ้าเข้าไปอีกนิดก็เตรียมร่างพินัยกรรมแล้วล่ะค่ะ bye
ข้ารู้ ข้าเห็น
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วว่า Jinna ป่าในแรงร้อยดาวน่ะมันมีอยู่จริง ตอนนี้ทรงเกมมันไม่ได้แย่แต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไม Thunderclap มันไม่ลงสจวตแต่ลงตัวอื่นได้เลยวันเนี้ยโอ้ยมองว่ามันไม่แฟร์นะคะช็อตเนี้ยแง่แง่
ข้ารู้เออข้าเห็น
แต่ว่าตอนนี้พวกเราได้ทำการรุกรับสลับเลนหมายจะเอาป้อมบนแต่ว่าโตโร่ก็เข้ามาเตะตัดขาซ้ายขวาหน้าหลังอารุณีก็เลยต้องลงไปนอน dance ก่อนใครเพื่อน และยซินหน้าผีก็วิ่งหน้าตั้งมาแต่ไกล โอ เอ็ม จี หลวงพ่อจ๋าช่วยหนูด้วยจ้าหนูอาจจะรับคนเดียวไม่ไหว
Enemy double kill.
แล้วหลวงพ่อก็ขี่จรวดมาแต่ไกล แต่ว่าไอ้สจวตเนี่ยมันลักกระปิดลักกระเปิดในพุ่มโอ้โหช็อตไม่ทัน งั้นฝากคุณเอกสานต่อเจตยายนให้ด้วยละกันนะคะ bye
ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Double kill.
ข้ารู้
โอ้โห หลวงปู่จินนาวัดป่าอเมซอนเนี่ยโหสุดๆ สมคำล่ำลือไปเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าลิเลียเดินมาเอาอะไรจ๊ะ แล้วฟอร์เรนไม่ได้มีเชื้อสายแขกไงก็เลยไม่บาง อุ้ยแล้วตรงนั้นมีพระเอกกำลังจะนัว เข้าไปลำกลางดงเลยแถมล้วงเซนเทียให้ด้วยเออ เอาสิป่าอะไรทั้งเออทั้งแรงแถม ulti ก็ cooldown ไวขนาดนี้ ไม่ติด meta ก็ tier เอส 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 อาร์ แล้ววะ
An enemy has been defeated.
ตัวกูลำ
ค่อยๆฟาร์มก่อน
อืม ตัวกูหมดอะมาดิ เออ อึดปะล่ะ มาดิ เออ
สวยมากเลยค่ะคุณซินดี้พวกเราทำได้
บินพบินทบาทแน่มึง
เมื่อกี้บอกว่าแบบขาโหดมากเอาอะไรมาไม่โหด
คุณซินดี้ก็อวยเกินอ่ะ ผมก็เขินเป็นเหมือนกันนะ
โอ้โห แล้วพระเอกพาเดินเกมยับขนาดนี้ ไม่ victory ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วค่ะทุกคน
สัมมาสัมพุทโธภควโตยังไม่ตายอ่ะเฮียกูอึดจัด
จริงค่ะ พระเอกทั้งอึดถึกทนขนาดนี้ ไม่ทราบว่ามีสีกาในใจแล้วหรือยังคะอีสิ่งดีทำดีๆ นั่นมันพระอลิซาเบธจ้าฉันไม่ได้นับถือศาสนาพุทธจ้า อย่าบอกนะว่าแกนับถือคริสต์นะใช่จ้า ฉันนับถือคริสต์นะคะ Krispy Kreme อ่ะอร่อยสุดๆ แล้วก็พุ่งไปช็อตตูดต่อแบบ triple kill แต่พี่วอนี่ก็ถือค้อนวิ่งหน้าตั้งมาแต่ไกลหมายจะเอาชีวิตซินดี้ เฮ้ย ฉันนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ แกมาทำไรฉันทำไมอะเมื่อได้ป้อมล่างเสร็จพระเอกก็พาเดินบิณฑบาตเข้าป้อมบนต่อเลย แบบว่าเจอญาติโยมคนไหนก็ไม่กลัว
ดูดิ มาตีผมเข้าไหม ตีผมเข้าไหม ดูดิ solo queue เอ้า เอ้า ดูผมรับ damage เอ้า
เพราะว่าบาทของหลวงพระเอกเนี่ยมันคมจริงๆนี่ค่ะ อันนี้เตือนเลย และเมื่อพระเอกละสังขารไป เด็กวัดอย่างซินดี้จะรอช้าอยู่ใหญ่ รีบเก็บกวาดลานวัดให้ไวเลยสิคะพ่อ
สวยมากเลยครับคุณซินดี้
ตัว meta ซินยังแพ้ผมอะสวยมากเลยครับคุณซินดี้คุณซินดี้ เราชนะ
เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบจินหน้าป่าร้อยดาว
เราชนะทุกคนเราทำได้
และแล้วผลประกอบการในเกมนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าจินหน้าป่านะมันมีอยู่จริงนะ
โอ้โห เห็นไหมครับทุกคนเราทำได้
แล้วก็ oh my god ตอนนี้ซินดี้ได้สามดาวเลยเหรอลดลดเลยแหละจึ้งจึ้งเลยแหละเกมนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเกมหนึ่งร้อยสิบกว่าดาวใน
เหรียญทองด้วยคุณซินดี้ โหดจัดจัด โอ้ my god
rank Immortal
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
นี่ดีได้สามดาวอ่ะน่าจะเป็นเพราะ
โอ้โห
Jinna ป่าของคุณเอกแน่
ไม่ได้คุณซินดี้มาคอยทำ damage ให้ผมเนี่ย ผมก็คงจะเข้าไปอย่างเงาๆแล้วนะครับ
ๆคือดี้จับตามองคุณเอกตลอดเวลาไง
ผมก็ จับตามองคุณซินดี้ตลอดเวลาครับ ว่าแบบ คุณซินดี้มาช่วยผมด้วย
แต่ว่าความสนุกของซินดี้กับคุณเอกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีต่ออีกเกมหลังโฆษณาดีๆเติมเกมเว็บนี้ที่ซินดี้ใช้บริการมาตลอด
เว็บ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า
และ
player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบทุกบูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับสุดพิเศษจาก
และ
Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เอาละค่ะเพื่อนๆแล้วก็กลับมาพบกับซินดี้และคุณเอกจากช่อง Hybrid X ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเล่นม้าเลยเหรอคะเนี่ยโอ้โห ตัวละครก็โหดแถมคนเล่นก็โหดอย่างนี้ ฝั่งตรงข้ามต้องมีร้อนๆหนาวๆกันแน่นอนเลยค่ะ และมันก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วที่ช่องเนี้ยมันชอบตัดมาไฟสองนาที ก็ไม่มีอะไรมากแค่ผนิตแม่นมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วค่ะท่านผู้ชม แถมได้เนื้อโตโร่เป็นขนมขบเคี้ยวด้วยอีกหนึ่งตัว จากนั้นซินดี้ก็เลยกลับมาฟาร์มต่อเลยแบบสบายใจใครจะทำอะไรก็ทำค่ะซินดี้ไม่เหลืออะไรและเหลือแต่กระบี่และดวงใจน้อยๆนี้ที่มีให้กับคุณเอกแต่เพียงผู้เดียว จะว่าไปแล้วซินดี้เนี่ยเคยทำคลิปกดเจอคุณเอกเมื่อสมัย สาม ปีที่แล้วด้วยนะคะ ตลกมากปั่นมากคอนเทนต์มากเลยค่ะ ใครอยากดูเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน นิ้วโป้งแล้วซินดี้จะเอาคลิปลับนั้นมาให้เพื่อนๆได้รับดูรับชมกันนะคะ ว่าแต่ว่าตอนนี้ม้าของคุณเอกกำลังตกอยู่ในอันตรายค่ะ
ตอน
เพราะว่าฉลามจะชอบงับคุณส่วนซินดี้ชอบคุณเอกงับซินดี้ทำดีๆ เราเป็นชะนีนะ เอ้าใครๆเขาก็ชอบคุณเอกป้าทั้งน่ารัก friendly นิสัยดี แบบว่าที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนที่เหมือนเธอ แต่ถึงเล่นบนจะไม่ใช่แฟนแต่ว่าแฟนจ้าพี่มาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะเอ๊ะแต่ว่ามาอะไรโอ้มันถอยกันไปหมดแล้วทุกคน
อย่าตั้งใจทำงานเอาเงินมาเปย์คุณซินดี้นะ
เฮ้ย คนแบบนี้ไม่ให้ชอบได้ยังไงผู้ชายที่จริงใจพร้อม
เฮ้ย เอา ตาย
support ตลอดแบบนี้ แต่งเลยค่ะคุณพี่แต่งเลย แล้วช็อตนี้ยิ่งตอกย้ำว่าคุณเอกเนี่ยเป็นคนที่เสียสละให้ซินดี้ได้สุดๆ ก็เห็นกันจะๆที่ช็อตนี้เนี่ยแหละจริงๆคุณเอกจะปิด
จริง
kill เฟนิกเองก็ได้นะ แต่ว่ากักไงก็อยากให้ซินดี้ได้ kill ใช่ไหมล่ะ เนี่ยแหละนะทุกคนวาสนาเนี่ยมันก็แข่งกันไม่ได้เพราะซินดี้อะถวายชีวิตโคกระบือเป็นหมื่นตัว
เพราะ
ตั้งแต่ชาติปางก่อนที่เกิดเป็นอีแก้วปิ้งไก่ชาตินี้เทวดาก็เลยประทานพรมาเป็นคุณเอกนี่ไงโบบาลอนนี่จะประทานไฟฟ้าช็อตหัวซินดี้แล้ว
ชาติ แต่ยาย
oh my god ตกใจหมดเลยนะคะ หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน แต่เขาว่ากันว่าเวลาแห่งความสุขเนี่ยมันมักจะผ่านไปไวก็เหมือนกับเกมนี้แหละใช่แปดนาทีพวกเราจะจบบ้านฝั่งนู้นกันแล้ว เห็นชีว่าจะต้องล่ำลากับคุณเอกซะแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวซินดี้จะทิ้งรองเท้าแก้วเอาไว้ให้แล้วกันนะคะอุ๊บซินดี้ใส่รองเท้าแก้วเบอร์อะไรอะสี่สิบสี่
สี่
ค่ะ โอ เอ็ม จี อันนั้นมันตีนคนหรือตีนช้างกันนะคะ สอบถามค่ะ จะต้องลาจากคุณเอกจริง ๆ แล้วเหรอเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากให้ซินดี้มาเล่นกับคุณเอกอีกเนี่ย ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันเยอะๆแล้วกันนะ แต่ว่าเกมนี้ไม่รู้จะพากอะไรดี เพราะว่ามันดู easy game easy life ไปหมด ไม่ใช่อะไรหรอกนะ มันเป็นผลพวงจากการที่คุณเอกเล่นม้าไง เฮ้ยซินดี้พูดดีๆคำนี้ตำรวจตำรวจเขาก็ฟังกันอยู่ โอ้ยฉันหมายถึงวอขาดจ้า จริงค่ะ คุณเอกเล่นวอขาดโหดสุดๆไปเลยอะแต่ดูเหมือนว่าความโหดของม้าคุณเอกเนี่ยมันจะทำเกินเรื่องไปหน่อยดู สี่สิบหกต่อสองอ่ะฝั่งตรงข้ามปล่อยจอยแล้วมั้งอ่ะแล้วถ้าทีมนู้นจะล้มลงไปสามแบบนี้นะเหลือแต่น้องแอนเนตที่เต้วกีแล้วเรียบร้อยกับกระรอกน้อยก้อยใจงั้นก็ขอตัวลานะคะ bye เย้และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบเกมไว อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม ถ้าชอบอย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ และคลิปนี้ซินดี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสซินดี้เนี่ยได้เข้าไปเล่นหน้า stream ด้วยกัน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นด้วยกันอีกนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะและเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย